ทีมลูกมังกรทองโดยพรุเยี่ยมจิตลูกหลานชาวเก้าเรียวผู้หมูอัมพวาพรที่คนสวยเจตาร้อยเอ็ดครับ
เจตา
เจตาขออภัยครับ
เวลาเรา
สำหรับชุดที่หนึ่งนี้สนับสนุนโดยคณะท่านสสสัญญาลิสุพรรณนะครับ สวยงามมาก
สวยค่ะสวย
สมกับการรอคอยนะครับ
เจ้าค่ะ
อ่าตอนนี้เราจะไลฟ์สดก็สัญญาณโดนแย่งยิงกันเหลือเกิน
ทีมนครสวรรค์เขตพิจิตรนะเจ้าค่ะ มากันที่กอบกู้กรุงบำรุงประชาราษฎร์
ใช่แล้วครับขอบคุณนะครับท่านสสสัญญาณนิลสุพรรณครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนครสวรรค์เขตสามครับเป็นผู้สนับสนุนในชุดที่หนึ่งชุดที่ทุกท่านได้รับชมอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะเพื่อเป็นพระราชสดุดีนะคะพระมหากษัตริย์รัชกาลที่หนึ่งเจ้าค่ะ
สวยงามมากครับถ้าชอบขอเสียงปรบมือหน่อยครับ เป็นกำลังใจให้กับทีมผู้ของเราทีมบ้านเราเองครับนครสวรรค์
อันข้างล่างเนี่ยมันตะมุตะมิมากเลยนะจ๊ะ
ใช่ครับน่ารักมากเลย มันต้องมีอะไรต่อแน่นอน ไม่จบแค่นี้แน่นอน
ทำให้เราตายใจเนาะ
ใช่ครับ
ตะมุตะมิตะมุตะมิน่ารักเจ้าค่ะ
อ่า
ว้าวขึ้นไปเลย
ยิงซ้ายยิงขวาแล้วขึ้นกลาง
นี่คือเรื่องของตั้งโปรแกรมนะเจ้าค่ะ
ครับผม
ตั้งโปรแกรมเอาไว้อย่างดีและเป็นความลับไม่ให้ทีมอื่นรู้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ ผู้ที่ทุกท่านได้ รับชมในทุกๆทีมนะครับเป็นการออกแบบแล้วก็ใช้โปรแกรมของคอมพิวเตอร์ ในการปล่อยพลุแล้วก็ออกแบบพลุแต่ละนัดนะครับ
บางทีมก็จะใช้พลุนำเข้านะคะจากจีนบ้างจากญี่ปุ่นบ้างจากอิตาลีบ้าง
ใช่แล้วครับ
และก็มีทีมทำเองในประเทศไทย
อ่า
ส่วนใหญ่จะทำเองทั้งหมดนะคะบ้านเรา
โอ้โหผมชอบชุดนี้มากเลยพี่น้อย
ว้ายนี่นะ
นี่
เหมือน
เหมือนสายน้ำ
เหมือน เอา
เหมือนเราฉีดฉีดเนี่ย สายยางอะ
พี่มองเป็นอะไรนะผีเสื้อ
อ๋อทำไมผมจินตนาการต่ำจัง
ผีเสื้อนะคะได้ข้อมูลมาใหม่ล่าสุดส่วนมากทำเองในประเทศไทยนะคะ
ใช่แล้วครับ
ที่มาตามจังหวัดที่ส่งมานะคะ
สำหรับผู้นี้ก็อยู่ที่จินตนาการของผู้มองนะครับ
โอเค
ขอเสียงปรบมือกับผู้ชุดที่ห้นึ่งด้วย
เย
คุณนะครับร้านเพชรวดีก่อสร้างสนับสนุนสำหรับชุดสองชื่อชุดว่าอะไรครับ
ชื่อชุดนะคะเพื่อเป็นพระราชสดุดีต่อพระมหากษัตริย์รัชกาลที่
กระผมจากทีมระยองครับขอบคุณร้านเพชรวดีก่อสร้างด้วยสนับสนุนสำหรับเพชรเพชรสนับสนุนสำหรับทีมผู้ชุดนี้ครับจากสามสองหนึ่งปรบมือกับผู้ชุดที่สอง
ศาสตร์พื้นศิลป์แผ่นดินไทย อย่าประมาทนะคะรู้เรื่องแบบนี้นะคะเขามีของซุกอยู่ค่ะ อย่าต้องทำ
แชมป์เก่านะครับของตลาดเจ้าท่าของเรา แชมป์เก่าของเรานะครับเดี๋ยวมาดูว่าจะยิงขึ้นสู่ทะยานท้องฟ้าสวยขนาดไหนชุดที่สามปล่อยมาแล้วนะครับใน ส่วนของพุของทีมระยอง
ค่ะ
ต้องมีอะไรแน่นอนแชมป์เก่าของเรา
นี่ค่ะมีค่ะ
ใช่แล้วครับ จะสังเกตว่าจุดที่จะยิงก็แตกต่างกัน จุดใครจุดท่านมาครับด้วยของเดินนะครับ
ค่ะดูดวงจันทร์ของเรา
ครับโอ้โห ภาพการดวงจันทร์ครับมันสวยมาก
ดูดวงจันทร์ของ พระปีที่วัด
ครับผม
เขาดินใต้
ครับผม
อีกนิด
ยกหาไม้มาค้ำคอยาย่าไว้ก่อน
อีกนิด ที่ดวงจันทร์พอดี
ผมเสียวที่โดนดวงจันทร์เลยครับ ตอนนี้เป็นการที่ท้องฟ้าเป็นที่เรียบร้อย
อันนี้ก็เรียกว่าจะสอนดวงจันทร์
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวติดตามนะครับภาพสวยๆได้อีกครั้งที่เพจของตลาดเจ้าท่าของเรา ก็จะประมวลภาพนะครับไฮไลท์ของแต่ละทีมนะครับ โอ้โหสวยมาก
ได้ยินว่ามี นักถ่ายภาพพลุ
ครับผม
มาชมกันด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ตลาดเจ้าท่าของเราก็จะแชร์ต่อโอ้โหสวยงามมากครับวันนี้ เขาเรียกว่ากระจายยิงแบบต่อเนื่องครับ โอ้โหสวยงามมากครับปรบมือให้กับระยองสักนิดหนึ่งครับ
เออปะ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 
กับผู้เจ้าของทีมด้วยนะครับ คุณลือชัย
ชื่อว่าอะไรคะ
กันนะฮะ
การเงิน
ครับผม
แสดงว่าเงินเยอะ
ครับ
จริงๆมันน่าจะสวย
สวยงามมากมีทั้ง
บนฟ้าจะสวยมาก
ระดับสายตาแล้วก็มุมสูง และเข้ากับดวงจันทร์เหลือเกินครับพี่น้อย
คุณมดยิงลูกพลุที่ดวงจันทร์
ครับผม
ช่างงดงาม
เสียวโดนจันทร์เลย
คือประมาณแล้วพี่ไว้เดิน พยายามไม่ให้ดวงจันทร์หลง
ครับผม
สวยงามมากค่ะดวงนี้กับ เอ่อพิกัดที่
ครับ โอ้โหกำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้าครับสวยงามมากๆโอ้โหนี่ปล่อยต่อเนื่องเลยครับ โอ้โห
ไปยืน
ถ้าชอบเลยครับพี่น้อยครับ
นะจ๊ะดูซิระยิบระยับในท้องฟ้า
ขยันเนาะ
ฟื้นสาด
ตกใจเนาะ
เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับปรบมือ ปรบมือกับทีมสุพรรณบุรี
เศรษฐกิจก้าวไกลวินัยยุทธศาสตร์
สนับสนุนโดยท่านสมศักดิ์จันทพิงค์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์คร
ว้าว มีเสียง มีเสียงเชียร์ด้านนี้ด้วยนะคะ อ่า ออกเสียงเชียร์ได้นะคะ
อันนี้ดังว่ะเนาะ โอ้นี่ดังลูกนั้นเลยอ่ะ
สวยงามมากๆสุพรรณบุรีรู้สึกว่าจะเคยได้แชมป์ด้วย
สวยแบบสุภาพ
เออดังดีวันเนี้ย
ยังไม่เคย
ยังยัง
ทำไมผมจำไม่ดีจัง
จะเรียกคะแนนโหวตปีนี้เลยเจ้าค่ะ
รอดูนะครับเผื่อปีนี้สุพรรณบุรีจะมาถูกอาจจะมาคว้าแชมป์
ขอคนสุพรรณก็ช่วย
จะมาล่าแชมป์
คนสุพรรณก็ช่วยกันโหวตสุพรรณแล้วกันนะจ๊ะ
ครับผม
อ่า
นี่โอ้สวยมากๆ
ประมาณสวนดอกไม้อยู่ริมตลิ่งฝั่งกันโน้นนะเจ้าค่ะ
ใช่แล้วครับและสังเกตดวงจันทร์ดีๆนะครับดวงจันทร์จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆมีพลุนะครับ
หนีพลุ หนีพลุเจ้าค่ะ
เป็นห่วงดวงจันทร์จังเลยใครว่างขยับดวงจันทร์ออกให้ผมหน่อยนะครับ ตอนนี้ยิงซ้ายยิงขวาเลยครับพี่น้อยครับ
อ่าอ่าอ่า
นี่โอ้โหท้องฟ้าของเรา วาดลวดลายจิตรกรรมบนท้องฟ้า
ดูแต่ละรูปที่ออกไปนะคะ เหมือนเศรษฐกิจของก้าวไกลนะคะ
ใช่ครับ
ก้าวไกลวิไลพุทธศาสตร์อย่างชื่อของ ชุดนี้เลยเจ้าค่ะ
ครับผม
เราจะไม่ย่อท้อไม่พ่ายแพ้นะเจ้าค่ะ
ครับผม
เราจะไปกันแบบสุพรรณสุพรรณบุรีเลยเจ้าค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เลยที่กำลังอยู่ตอนนี้โอ้โห
สวย นี้ยิงโดนดวงจันทร์
ถ้าชอบปรบมือให้กับสุพรรณบุรีสักนิดหนึ่งครับ
สวดสวดจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ตอนนี้ท่านนายกอบจของเรานั่งชมอย่างภาคภูมิใจ ท่านยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ภูมิใจกับท่านที่เป็นผู้สนับสนุนของชุดนี้
อันนี้ดังลูกรักเลย
โอ้โหสวยงามมาก นะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
ผมว่าน่าจะยังไม่หมดต้องมีอะไรอีกสุพรรณบุรี หมดแล้วนะครับประมือกับสุพรรณบุรีด้วย